ไม่สวยเอาซ่อนแป้งไมจกส่อนปาดกวนไหมปาดไม่ใส่จานไม่จานไม่ไมหมุดาวซ้อนวางเห็นไหมบุ่มแบเดี้แลละมัดป่านนามัดไม่เหมือนเด้งที่ขนมฟังไม่ได้เขากิน